และมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ทำให้ เสียชีวิต เร็วมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ถ้าพบกับ Bim นะคะ จะเป็นเรื่องใดไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยในเรื่องของโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองคืออะไรนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกันค่ะว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองคืออะไรค่ะ มะเร็งชนิดนี้ถือว่าเป็นมะเร็งที่อันตรายชนิดเลยทีเดียวนะคะ เพราะอาจทำให้ต่อมน้ำเหลืองโตขึ้นและลุกลามไปยังอวัยวะอื่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ตับ ม้าม ทางเดินหายใจ หรือระบบประสาทนั่นเองนะคะ ซึ่งมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนี้นะคะ สามารถเป็นได้ทั้งในผู้ใหญ่ วัยชรา หรือแม้จะเป็นวัยเด็กก็ตามค่ะ และมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ทำให้ เสียชีวิต เร็วมากๆค่ะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองคือเนื้องอกของระบบน้ำเหลืองในร่างกายนะคะ ระบบน้ำเหลืองจัดเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ประกอบไปด้วยอวัยวะน้ำเหลือง ได้แก่ ม้าม และไขกระดูก ภายในอวัยวะเหล่านี้จะเต็มไปด้วยน้ำเหลือง ซึ่งมีหน้าที่นำสารอาหาร และเซลล์เม็ดเลือดขาว ไปทั่วทั้งร่างกายค่ะ ความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวเหล่านี้จะทำให้เกิดเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขึ้นค่ะ และนี่ก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั่นเองนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองทำไมถึงทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เร็วนะคะ จากประสบการณ์นะคะที่ Bim เคยเจอกับผู้ป่วยที่เป็นคนรู้จักกันเนาะ พี่เขานะคะก็จะเป็นก้อนที่ ใต้รักแร้ค่ะ คือก้อนใหญ่มากค่ะ ประมาณกำปั้นเลยอะค่ะ ประมาณลูกไข่ไก่ประมาณนี้ค่ะ ไปหาหมอนะคะ แล้วหมอบอกว่าเป็นซีสต์นะคะ พี่เขานะคะก็ได้ทำการรักษาค่ะ โดยการที่นัดผ่านั่นเองนะคะ และเมื่อผ่าไปแล้วนะคะ พี่เขาก็มาเล่าให้ Bim ฟังนะคะว่า Bim หมอบอกว่าพี่มีเชื้อมะเร็ง 0.2 Bim ก็ตกใจอะค่ะว่า มีเชื้อมะเร็ง พี่เป็นมะเร็งเหรอ Bim ก็บอกแบบนี้นะคะ แต่พี่เขาบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่เจอเชื้อแค่ 0.2 หมอบอกแบบนี้ ตอนนั้นนะคะ Bim ก็คิดว่า หมอก็คง พูดเป็นกำลังใจอะค่ะ ให้กับพี่เขานะคะ และพี่เขาก็บอกว่าหมอนัดพี่ให้คีโมนะคะ พี่เขาก็ทำการรักษากับหมอนั่นเองค่ะ ก็ให้คีโมนะคะ แต่ว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ถ้าเราได้ผ่าไปแล้วอะค่ะ คือเหมือนเชื้อมันกระจายเร็วมากๆค่ะ เพราะว่าต่อมน้ำเหลืองอะค่ะ ก็จะมีอยู่ทั่วร่างกายของเราเหมือนที่ Bim บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่า เป็นจุดที่แบบว่าส่งท่อน้ำเหลืองอะค่ะ ไปยังตามอวัยวะต่างๆอะค่ะ แล้วคราวนี้พอผ่าปุ๊บเชื้อกระจาย หลังจากทำการผ่าแล้วนะคะ อยู่ได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ และอาการก็ทรุดลงทรุดลงทรุดลงแบบทรุดลงเร็วมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะ ที่ Bim นำมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ออกไปให้ผู้อื่นได้เห็นกันนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นอีกต่อไปนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ